วันขึ้นปีใหม่ไม่ว่าจะปีไหนๆ มันก็จะไร้ค่า ถ้ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกตัวขึ้นมาว่า ได้ แก่ขึ้นไปอีกแล้วหนึ่งปี และใกล้ความตายเข้าไปทุกที ในทางกลับกันแม้วันนั้นจะไม่ใช่วันขึ้นปีใหม่ แต่ถ้ามันทำให้ เราได้คิดได้รู้สึกตัวขึ้นมาอย่างนี้ ก็จะกลายเป็นวันดีวันมีคุณค่า มากที่สุดในชีวิตขึ้นมาทันที เพราะ มันจะทำให้เรา ได้ชีวิตใหม่ขึ้นมานั่นเอง ขออวยพร วันปีใหม่ ให้ลูกหลานลูกศิษย์ญาติมิตรคนดีคนมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ โดยเฉพาะคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวัน สำหรับปีนี้เอาไว้อย่างนี้นะครับ